เท่าไหร่อ่ะ ขายอยู่ล็อกละ 400มั้งค่าเช่าล็อกอ่ะ
ค่าเช่าล็อกเนี่ยนะฮะ
เออล็อกละ400นะ แล้วถ้าสมมติว่าไก่อูเอาต้นไม้ไปขายนะแล้วจ้างรถตุ๊กตุ๊กอ่ะ400ตุ๊กตุ๊กอีก500ใช่ป่ะ ไม่คุ้มเลยอ่ะ ต้องขายให้ได้วันหนึ่งนี่นะเป็นพันนะแล้วไหนค่าต้นไม้ที่เราลงอีกอ่ะ
โอ้ไม่คุ้มจริงๆอ่ะ
ไม่คุ้ม นอกจากว่าเราจะขนเองแล้วอย่าลืมเราจะต้องลงทุนไอ้ตอนแรกเราจะต้องลงทุนไอ้ค่าล็อกค่าไอ้ค่า อุปกรณ์ในพวกนี้อีกล่ะ ใช่ไหม
ครับ
อืม
ขอถ่ายวิธีเปลี่ยนกระถางหน่อยนะครับ
ได้เลย
ถ้ามีรถเองก็ดีนะครับพี่ใช่ไหมฮะ
อืม แต่จริงๆอ่ะถ้ามีมอเตอร์ไซค์นะถ้าเราอันนี้ได้นะค่อยๆไป
อืม
เมื่อวานเนี้ยน้องนั่นน่ะเอาต้นไม้เพไป100กว่ากระถางนะ100กว่ากระถางนะที่เอาไปขายน่ะ
อืม ใส่ถุงไป
ใส่ถุงไปขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะ
เอาแล้วเขาไม่ใช้กระบะอะไรอย่างนี้เหรอฮะ
คือถ้าสมมติว่าแม่เขาว่างแม่เขามาส่งไง เขาก็ใช้กระบะได้ แม่เขามาส่งแต่ถ้าแม่เขาไม่ว่างเนี่ยเขาก็จะไปเองเขาก็ใช้นี่แหละ มอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละขน
นี่นะหนูจ๋า
ไปถึงก็ไปขาย ค่ะคุณป้าค่ะ
ของป้าสามอันอันนี้อันเล็กอันนี้ไม่ต้อง
ค่ะได้ค่ะ
อันนี้มันจะออกไหมเนี่ยนี่มันออกอะไรเนี่ยมันงอกอะไร
อันนั้นดอกค่ะ
เหรอ
ค่ะ
อ่ะสองอันนี้อันหนึ่ง อันนี้ราคาเท่ากันใช่ไหม
ไม่เท่าค่ะตัวนี้แพงกว่าค่ะค่ะ
เอาเหรอ เหรอ อืมทำไมอย่างนั้นอ่ะ
ตัวนี้แพงกว่า
ทำไมราคาแพงกว่าเท่าแพงกว่าเท่าไหร่
ตัวนี้หนูขายอยู่50ค่ะนี่อยู่20
อ๋อ
โอ้ต้องคิดเยอะนะฮะ
ไม่คิดเยอะถ้านี่นะคือถ้าเรามีทุนน้อยนะเราเอาน้อยๆไปก่อน
ครับ
เอาน้อยๆไปก่อนถ้าเราทุนเยอะเราค่อยอย่างนั้นทีหลัง